The Voice Pride สนับสนุนโดย
สาว สาวสาว รักเรา เขามี ปีกบิน เรา ไม่รู้ทำไง เจ็บใจ เลยได้แต่กิน ส้มตำปูเค็มอย่างเต็มครกเลยปูนึ่งเอ๋ยถ้ามีน้ำจิ้มสักลายฉีกไก่นะน้ำปลาจิ้มหน่อยดีไหมและตามด้วยไข่ ลูกเคยอร่อยนักเอ๋ยก็เลยต้องกินมาเศร้าเศร้าเศร้ารักเราเขามีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจเลยได้แต่กินนะเจ็บใจเลยได้แต่กินกินจุบจิบกินจุบจิบโอ้ยกินจุบกินละจิบกินจุบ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 กินละจิบกินจุบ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 กินละจิบกินจุบจิบกินจุบจิบละกินจุบจิบเจ็บใจละได้แต่กิน เจ็บใจ เลยได้ แต่ กิน
ไส้กรอก
สวัสดี
เก็บไว้ตรงไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อะไรจะถาม
ตรงซอกที่คุณรู้นั่นแหละค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะชื่ออรินค่ะอายุ29ปีค่ะ สวัสดีแม่เบนด้วยนะคะสวัสดีธามไทแล้วก็สวัสดีแม่แดงฉันทนาด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่หรอคะเหมือนมากแม่ รักมาก respect มากทั้งสองควีนเลยค่ะ
respect ยังทำขนาดนี้ แม่อยากจะกดกลับไหมคะ
หนูขออนุญาตเก็บอีไส้กรอกนี้ก่อนนะคะแม่
เก็บเข้าไประวังไม้
มันพกกลับไปกินได้ด้วยเหรอ
โอ้ยเหนื่อยแม่แป๊บนึงนะ
หายใจก่อน
หายใจก่อน
หายใจไม่ออกไส้กรอกแทงนมอยู่ ทำไมเลือกเพลงนี้ครับผม
จริงๆอ่ะย้อนไปตอนพ.ศ. 2544 character ของน้องปิวลมอะค่ะจากละครสะใภ้ไร้ศักดินามันเป็นอะไรที่หล่อหลอมให้เราเป็นดาวจริงๆทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่เบนด้วยถ้าวันหนึ่งเจอก็บอกว่าอยากจะ บวชให้สัก1,000
บวชเลยบวชเลย
บวชเลยค่ะบวชตรงนี้เลยเหรอคะ
เลยแล้วเดี๋ยวไปบอกให้
นี่แหละ
คุณอยากได้เขาเข้าทีมหรือเปล่า
ใช่ครับอยากได้
คุณก็ต้องโชว์อะไรสักอย่างเพื่อดึงเขาเข้าทีม
อยากเห็นธามไทเซลไหมคะ
ในเมื่อ เราร้องเพลงปุ๊บเราสู้เขาไม่ได้เลยถ้าคนเดียวนะฮะก็เลยต้องเป็นเต้นแทนดีกว่า
ดนตรีมา
อยากเป็นพื้นให้ธามไทมานานแล้วค่ะ เฮ้ เฮ้ไปพ่อไปเฮ้พ่อไปพ่อเฮ้ เฮ้ จะกลับไปเลิกกับผัวที่บ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ผมครับ
เลิก
เข้าใจว่า
เลือกแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวก่อนสิเขามีสิทธิ์เลือกสิ
พี่นึกว่าแกจะไปแย่งชิงไส้กรอกที่แบบเขาซ่อนไว้
อุ้ยลืม
เออลืมยื่นไส้กรอกมาให้ไทม์ซะหน่อย
จะไม่ได้กินจุ๊บจิ๊บแล้วเดี๋ยวหลังจะเป็นกินจุกจุก ทำงาน
อ่ะแม่อยากจะขายของอะไรหน่อยไหม
ไม่ต้องหรอก
ขึ้นไปเต้นเต้นอะไรสักเพลงไหมฮะ
แม่ฮิตไม่อัพ
ไม่กลัวและไม่หวั่น เรื่องร้ายใด
เชื่อแล้วเชื่อแล้วจริงๆ
ๆอะไรแบบนี้แม่
ไม่กลัวแม้โรคภัย
กลัวแค่ความจำลบหาย
อุ้ยเสียงเหมือนแอมกว่าแอมอีกอะ
หากมีโอ้ย
ต่อ เสียงเหมือนแอมกว่าแอมอีกอันไหนขอฟัง
หากมีปาฏิหาริย์ขอพรได้ครั้งสุดท้ายฉันขอแค่เพียงก่อนตายฉันจำเธอได้ก็พอ
ว้าว โอ้ยก่อนที่ไหนกัน ไม่นึกเลยว่าจะมีใครร้องเพลงนี้ให้ได้ยิน
เพราะว่าเพลงนี้จริงๆมันพาหนูช่วยผ่านช่วงเวลาที่แย่แล้วก็ดิ่งมามากๆเพราะว่าตอนนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหนูคือคุณย่าเสียเพราะคุณย่าก็เป็นคนหล่อหลอมให้หนูเป็นหนูในทุกวันนี้เหมือนกันมากๆเลย
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่หนูใช้แบบในคลิปเดียวเพื่อย้ำเตือนว่าเราต้องมีลมหายใจอยู่เพื่อคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณย่าได้ยืนอยู่วันนี้ด้วยนะคะเพลงแม่แอมมันเยียวยามาก
ไม่นึกว่าจะได้ยินใคร เอาเพลงนี้มาร้องรู้สึกประทับใจมากนะคะโอ้ เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก เอาไส้กรอกมา
แม่ไม่ได้หรอก
ผมจะให้เลยถ้าพี่แอมตีลังกาตรงเนี้ย ถ้าทำไม่ได้พี่ก็กลับมา
เฮ้เฮ้
ถ้าไม่ใส่ส้นสูงนะ
ความเหลื่อมล้ำทำเราให้เศร้าหมอง ไม่อยากจะโทษ
โทษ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 ครับโทษยังไม่ทันแข่ง battle เลยฮะ เดี๋ยวอยู่ไม่ทัน
แม่ไปก่อนนะแม่มีปัญหากับมัน
ครับผมครับผม
อยู่ไม่ทันรอบ battle ครับโอ้โหคนเขารอแข่งกันอีกเยอะเลยแม่
แลกรองเท้ากันไหมแล้วมาเต้นสู้กัน
อย่านะแม่
เอาไหม
อย่านะคะ
แลกรองเท้ากันไหมยะ หน่อยแน่
นี่อลินเธอทำให้โค้ชสองคนดีดมากเลยเนี่ยวันนี้ ปกติเขาไม่ดีดแบบนี้กันนะ ถึงเวลาต้องเลือกแล้วล่ะ ระหว่างแม่กับผู้ชาย
หม่อมแม่เพคะ ถ้าหนูจะเลือกหนูขออนุญาตเลือกเลยนะคะ ขออนุญาตเลือก ผู้ชายอยู่แล้วค่ะ
เย็บ ขอบคุณครับผมครับ thank you ฝากด้วยครับฝากด้วยครับเชียร์กันเยอะ เชิญครับเชิญ Let's go let's go let's go baby.